สวัสดีครับทุกคนกลับมาต่อใน Pokemon Xenoverse part ต่อไปแล้วนะ ซึ่ง part นี้เนี่ยเราต้องไปหาแหล่งกบดานของทีม Dimension ให้ได้นะครับ ไปลุยกันต่อ คือเราไม่ได้ไปทางไหนบ้างนะ คือทางนี้ไปไม่ได้ ด้านบน ด้านบน นี่ว่าด้านบน เราต้องหาทางเปิดเจ้านี่ เปิดไงอะ เออ repel หมดแล้ว อุ๊ย ชิโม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 ชิโมชิโมชิโม น่ารักอ่ะ อ้าว เรียกเพื่อนมาช่วยแล้ว นี่เลย ไม่อ่ะ คือเราต้องหาวิธีเปิดน้องเหรอ อุ๊ย <chuckles> นี่มันน้องสวารอด สวัสดีจ้า เจ้าจอมตะกะ ทางนี้เหรอ อุ๊ย มีของด้วย Toxic Plate เฮ้ย นี่เครื่องอะไรอ่ะ เปิดไหม เปิดเลยจ้า โอ้ย หุ่นยนต์แปลว่าหุ่นยนต์ใช้ได้แล้วใช่ไหม ชิโม ชิโมโม แน่ ได้แล้ว ออก ฉันจะให้แกออกไปด้วยการต่อสู้บรูซ แน่ ไม่ได้หรอกนะ แล้วทำไมตอนที่หุ่นมันดับไม่ดันมันออกไปล่ะ ต้องสู้เท่านั้นใช่ไหม ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ โอ้ โอ้โห Flamethrower ปิดพาสบรูซ ปิดพาสบรูซ ยำยำ เย้ อุ้ย แหล่งกบดานของทีม Dimension ถึงแล้วทุกคน คืออะไรอ่ะ เราไม่โดนตรวจสอบเหรอ คืออะไรอ่ะ คือเราผ่านง่ายขนาดนี้เลยเหรอ จริงปะ คือเราต้องทำอะไรต่อเหรอ คือตรงไปอย่างเดียวเหรอ อุ๊ย นี่มันทุกคน มันเทรนี่นะ <chuckles> ดูเจ้าสิ่งนี้สิ สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะโผล่มาสินะ แง มันไม่ใช่เพราะคำสั่งของเจ้าแก่นั่นหรอกนะ ฉันมาที่นี่เพราะฉันต้องการ โอเค ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะท้าประลองกับแก เพื่อพิสูจน์ทุกคนเห็นว่าฉันดีกว่าแก พี่เป็นไรมากปะ แกมันในอ่อนที่ต้องให้คนคอยช่วย นั้นนายต้องมาสวดอ้อนวอนฉัน พี่ฉาอะไรปะเนี่ย ฉันสามารถจัดการแกโดยไม่ใช้พลังทั้งหมดด้วยซ้ำ กลัวแล้ว กลัวแล้วก็ได้ พี่เป็นอะไรอ่ะ พี่ปล่อยความมืดครอบงำมากเกินไปนะ โอ้น่ะคำรามนั่นน่ะ ไหวปะน่ะ โอ้ย เมโลมิวเลยเหรอพี่ Thunderbolt อือฮึ น้องมารับสายฟ้าเหรอ โอ้ Flamethrower โอ้ แรงมาก อะไรขนาดนั้นน่ะ ได้ ทำเองนะ Sword Dance Hit up เออ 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 เอ้ย ใจเย็นแน่ 6 ทีเลย โอ้ ทีม 6 คนเนาะ รุมตบฉันฉ่ำอะ มาเลย Steel Wing โป้ง เรียบร้อย โดนไปซะนะ เจ้าหนูน้อยกองใหญ่ ตัวต่อไป Requiem อุ๊ย ตัวนี้มัน นกปิกาบูไง ใช่ไหม ตัวเดียวกันไหม มืดแน่เลยอะ เฮลาฟ โป้ง ถูกต้องครับ ไม่เหลือเลยนะ ตัวต่อไป Rapidash Rapidash ไหน อ๋อ อุ๊ย ไม่น่าไปอยู่ในมือเธอเลยอะ อือฮึ สงสารน้องอะ Steel Wing ฉันจะใช้กูดาโกะของฉัน เก็บพวกแกทั้งหมด ใครเรียนอะ อ๋อ เมริมิวเรียน Extreme Speed เขาส่งซาโบมา โอ้ย Intimidate ลดไประดับเดียวปะ ได้อยู่นะ Steel Wing เข้าไหม ไม่เข้า โจมตีพลาด โอ้ย แรงมาก รับ damage ไม่ไหว ตุยเลย ตุยลงมาได้ไหม Earthquake อุ้ย ไม่เข้าเลยอ่ะ อ่ะ Earthquake เอ้ย ไล่อยู่ ติดคี Earthquake เฮ้ย Full Restore เฉยอะ ทำอย่างนี้ได้อย่างไร อือหือ ได้ ฉันก็มี Recovery เหมือนกันอะ Recovery Recovery อ้าว ติดช็อตแล้ว <chuckles> Recovery โอ้ย ฆ่าหมดสักทีเถอะ ขอร้อง โอ้โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ อ่ะ Earthquake Night Daze อะไรอีกอ่ะ เออ เรียบร้อย ปาเทล ถ้าเราเร็วกว่าเราก็เก็บได้ ถ้าเราช้ากว่าเราก็ตุย นั่นแหละ ช้ากว่าแล้ว <chuckles> จะเหลือเหรอ คำถาม เมโลมิวก็ได้มา ลมหายใจน้ำแข็ง โอ้ย นี่แน่ เปิดเลิศ ติดขี้ ลมหายใจน้ำแข็ง Strike เหรอ ต้องถามว่า Strike ฟอร์มไหน แต่ก็มีแค่ฟอร์มเดียวเนาะ แต่ฟอร์มไหนอะ นี่ไง Acrobat เออ เอาสิ เฮ้ย Bullet Punch น่ะ ซีเรียสแล้วนะ โกรธแล้วนะ <chuckles> เอาสิ อืม จุดๆมันหมายความว่ายังไง ทำไมพลังพวกนี้ถึงไม่มีผลอะไรกับนายเลยล่ะ จุดๆหรือว่าไม่ใช่ฉันเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบ นายได้ผ่านบททดสอบที่ทำให้โปเกมอนของนายแล้วนายแข็งแกร่งขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่จ้า จุดๆหรือบางทีพลังที่ปกคลุมตัวฉันอยู่เนี่ย และทุกๆอย่างเนี่ยก็คือพลังแห่งความอิจฉางั้นเหรอ การที่ฉันไม่รู้จักโตแบบเนี้ยมันทำให้ฉันไม่ไปไหนเลยนะ รู้ตัวสักที เขาบอกว่าโปเกมอนน่ะคือสิ่งที่สะท้อนเทรนเนอร์ออกมา และชัยชนะของนายอ่ะก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้ว สิ่งที่ฉันจะบอกได้คือฉันเรียนรู้จากนายนะ ถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้มันก็ไม่มีพลังหรอกและฉันก็ปล่อยให้พลังนั้นมันควบคุมตัวฉันไว้ ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันสามารถพิสูจน์ให้กับทุกๆคนที่คอยผลักดันฉันได้ว่าฉันมีค่าพอ ใช่ แล้วตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากยอมทำตามแผนของพวกมัน อ้าว เจอตัวแล้ว อ้าว เนปปี้โอเคไหม ฉันรู้อยู่แล้วว่านายต้องมาถูกทางน่ะ แน่นอน แล้วคนนี้คือใครอ่ะ เอ๊ะ ฉันก็แค่เป็นลูกสมุนของทีม Dimension นั่นแหละ ชื่อเทรนะ แค่นี้นะ <laughs> แปลว่าเดปปี้ให้บทเรียนนายแล้วใช่ไหมฮะ <chuckles> ก็เหมือนจะเป็นแบบนั้นนะ มา ให้ฉันช่วยทำลายแผนของเจ้าพวกบ้าพวกนี้เถอะ แกคิดว่าเราเป็นใครฮะ เราไม่หลงกลหรอกนะ แอเตอร์พูดถูก จุดๆแน่ใจเหรอเดปปี้ เราเชื่อใจผู้ชายคนนี้ได้หรอ แน่นอนสิ แน่นอนสุดๆ โอเค เราเชื่อใจเธอ <chuckles> ง่ายเนาะ ก็เนาะ ก็คงต้องล่องเรือลำเดียวกันแล้วแหละ อ๋อ คือไปยานลำนี้ โอเค <chuckles> ดูเหมือนมีคนคอยเชื่อใจนายมากเลยสิเดปปี้ แน่นอนค่ะ เฮ้ยพวก โฟกัสที่แผนกันหน่อย จริง เฮ้ยบอกมา เราจะหยุดเรื่องพวกนี้ได้ยังไง มันก็ไม่มีอะไรที่พวกแกทำได้แล้วนะตอนนี้น่ะ จรวดนี้จะบินไปยังดวงจันทร์ในไม่กี่นาทีนี้ เข้าไปในจรวดก็คือทางเลือกเดียวที่พวกนายเหลืออยู่ ตายแล้ว ถ้างั้นก็ เดปปี้ เราจะรอนายนะ อ้าว คืออะไรอะ คือ อ๋อ โอเค เขารอเราตัดสินใจใช่ไหม อ๋อ เมื่อขึ้นไปบนด้านบนแล้วเราไม่สามารถ เอาไอเทมอะไรกลับมา โอเค ไป ๆๆๆๆ งั้นก็เตรียมพร้อม อุ๊ย คนเราขึ้นจรวดแล้ว ตื่นเต้น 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 อู้ เกือบไปแล้วนะ อะไรอะ สวมเจ้านี่ซะ แล้วก็อย่าถามอะไรอีก ถ้าจะให้พวกเราเชื่อใจนายด้วยท่าทีแบบนั้นแล้วก็นะ ฝันไปเถอะอย่า ถ้าพวกนายไม่อยากขาดอากาศหายใจตายตอนอยู่บนอวกาศแล้วก็นะ สวมเจ้าพวกนี้ซะ โอเคปะ เฮ้ย หยาบคายเป็นบ้าเลยอะ ทำไมนายถึงไม่ใส่ด้วยล่ะ จุดๆเพราะฉันเป็นไซบอร์ก อะไรนะ แต่เราตัดสินใจเชื่อเขาแล้วนี่ งั้นเราก็ใส่เถอะ เลิศ <chuckles> ว้าว ดูดีมากเลย เดปปี้ แต่ว่าไม่มีหมวกเราจะรอดได้หรอบนอวกาศน่ะ ดูเหมือนว่าชุดนี้จะมีเครื่องช่วยหายใจนะ มันน่ะพยายามจะใส่หมวกเลย ต้องยอมรับเลยนะว่าทีม Dimension เนี่ยเขาเก่งมากเลยนะเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย ถ้าเขาใช้ในทางที่ดีนะ <chuckles> ถึงเวลาความรู้แล้วสินะ เฮ้อเฮ้ฟังนะ นายบอกว่าจรวดนี้จะไปที่ดวงจันทร์ใช่ไหม ใช่ ถูกต้อง สุริยุปราคาของ Xenoverse อะ มันจะเกิดขึ้นที่นั่นแหละ เฮ้ย อะไรนะ สุริยุปราคาของ Xenoverse อย่างนั้นเหรอ ก็จากเรื่องเล่าปรัมปรานะที่เกิดการแยกตัวของลักฟรอนกับดาการิสน่ะ มันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ โอ้ ดูเหมือนว่าวิกเตอร์เนี่ยพยายามพังเข้าไปใน Xenoverse แล้วก็พยายามทำลายมันจากด้านในนะ น่ากลัวมากเลยอะ เราปล่อยเขาทำแบบนี้ไม่ได้ มันจะส่งผลกระทบต่อโลกเหมือนกัน ก็สรุปออกมาได้ดีนี่ แอสเตอร์หรืออะไรก็ช่างเถอะ ก็คำพูดเหล่านั้นก็คงไม่มีความหมายหรอกนะ ถ้าเราไม่แยกกันแล้วตามหาเบาะแสนะ หนทางเดียวคือการต่อกรกับพวกเขาเท่านั้น เราถึงจะเอาบาเรียลงได้แล้วก็เดินทางต่อไป หวังว่ามันจะไม่เป็นเรื่องบ้าระห่ำเกินไปสำหรับนายหรอกนะ ก็เข้าใจได้นะ เราตามหาพวกเขาแล้วเราจัดการพวกเขา แต่ฉันขออย่างหนึ่งได้ไหม ช่วยปล่อยเจ้าพี่น้อง A and B ให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากจัดการพวกมันนะ ฉันไม่สนใจหรอกนะพวกนายจะทำอะไรกันนะ ตามนั้นเทร ห้ามเล่นตุกติกเด็ดขาดล่ะ เอาล่ะพวก เริ่มกันเลย อุ๊ย น่ากลัวมาก ฮิวได้ไหม ฮิว อือฮึ เอ้ย เบิร์ด หมวกของนายแปลกจัง รหัสของนายคืออะไร จับได้แล้ว นายไม่ใช่พวกเรานี่นะ บรูซ อือฮึ ใช่ พี่หนูไม่ใช่พวกพี่ค่ะ เออ ชุดใหม่เวอร์ Flamethrower ไหนอะฉันต้องไปไหนต่อ ด้านล่าง นี่ทางออก ทางนี้ไปไหน เหมือนมี barrier อ๋อ เราต้องจัดการ แยกกันจัดการใช่ไหม เพื่อเอาปลด barrier นี้ นี่ไง จัดการหุ่นยนต์ทุกหุ่นกระป๋องทุกตัวในยาน อ๋อ แล้วคือเรามาสิงท้ายยานเหรอ อุ๊ย จริงปะเนี่ย เลิศไปปะ โอ๊ย อย่ากัดหนู Thunderbolt นี่ นั่นไง คนนั้นมีนักวิทยาศาสตร์อยู่ด้วยอ่ะ อุ๊ย Polygon 2 ดาวน์โหลดใส่เราแล้ว นี่แน่ Flamethrower อุ๊ย ไม่ตุยด้วย เอื้อ แรงมาก นี่ไง สวัสดีค่ะ เจ้าตัวหัวสีฟ้านั่นมันเป็นปีศาจจริงๆเลยนะ ดูดิ มันทำลายลูกสมุนตัวนี้ซะย่อยยับเลยอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ไฮโบปั๊มหรอ ตัวกายตัวไหนอ่ะ แปลว่าเราต้องไปสู้กับตัวอะไรแน่ๆเลยทุกคน เฮ้ย ว่าไปไหนอ่ะ สวัสดีค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่เหมาะสมมากเลยนะที่ทดสอบการ skill การต่อสู้อะ ยังไงอะ เกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ย โอ้ ชื่อแลรอน เหมือนชื่อแลรอนอะ คืออะไรอะ งงอะ วิจัยอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจไปดีกว่า แวบ แล้วไปไหนต่อ เอ้ย <chuckles> หันมาน่ากลัวมากเลยอะ กราบรูม โอ้ มันน้องมอเตอร์ไซค์ Thunderbolt เป็นไงล่ะ ไฟฟ้าลัดวงจรไปซะ อะไรฮิว ด้านบนมีอะไร เฮ้ย เปิดประตูได้แล้ว เวอร์ นี่มันเทรไม่ใช่เหรอ เดฟปี้ <chuckles> อะไรอะ หัวเราะอะไรอีกแล้ว ดูเหมือนว่ากลิ่นเหม็นของซากปรักหักพังเนี่ย จะแรงขึ้นแล้วนะ กลิ่นอะไรอะ รู้นะ เจ้า A&B บรูซ ฮ่าฮ่า ดูสิ เจ้าเด็กแสบคนนี้มัน team up กันอีกแล้วอ่ะ ใครก็ได้ตบฉันที ฉันฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ กวนอีกละ บางอย่างผิดปกติ ปกติเจ้าสองคนนั้นน่ะ มันจะเล่นมุกโง่ๆด้วยกัน แต่ครั้งนี้มันแปลกไป หรือว่าจะ ใช่แล้ว เจ้าไซบอร์ดสุดบกพร่อง แผนในการทำลาย Xenoverse น่ะ มันต้องใช้อาวุธที่แข็งกล้ามาก พวกเราก็เลยเสียสละตัวเอง ให้ท่านผู้นำไป ไม่เหมือนแก มันรวมร่างกันแน่เลย A กับ B ไม่มีตัวตนอีกแล้ว เราคือหุ่นยนต์ที่ผลลัพธ์ของการฟิวชั่น ผู้กองเอส รายงานตัว โอ้ <chuckles> A B รวมร่างเป็น S แล้วทุกคน เดปปี้ ปล่อยเจ้าพวกสมองกลวงตัวใหญ่นี่ให้ฉันจัดการเถอะ นายไปเถอะ โอเคจ้า ว้าฮ่าฮ่าเจ้าไซบอร์กโง่ แกไม่รู้แล้วแกกำลังต่อกรกับใคร เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันขยับไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันจะบอกให้นะ เจ้าไซบอร์ก พลังใหม่ของฉันน่ะก็คือ การควบคุมทุกอย่างที่เป็นหุ่นยนต์ในระยะของฉัน เฮ้ย โกงนี่หว่า แล้วนายก็เป็นหนึ่งในนั้นนี่ อย่าลืมสิ ทีนี้ก็หัดฟังคำสั่งและรู้ตำแหน่งของแกบ้างซะ อีกอย่างนะ ท่านผู้นำเขารู้อยู่แล้วแหละ ว่าแกไม่สามารถทำภารกิจสำเร็จได้ เขาก็เลยจัดการให้ฉันอะมาจัดการเดปปี้ เออเลิศ เอ้ย บ้า เอ้ย ร่างกายนี้ ไม่เคยขอมันเลยด้วยซ้ำ ถึงมันจะเจ็บปวดที่จะพูดนะ แต่นายเป็นคนเดียวที่สามารถจัดการได้เดปปี้ เอามันให้กระจุยไปเลย โอเคค่ะ รับจบ รับเหมา มานี่ โดนตบตีแน่เจ้าเอส แกไม่รอดแน่ โอ้โห โอ้โห โจโจ้ reference มาก แม่จ๋า ไปเลยจะเบิด พ่นไฟ ปู้ เรียบร้อย ตัวอะไรซิลิก โลคิก โลคิก โป้ง เฮ้ย แย่แล้ว เอื้อ อุ้ยไม่ตาย <laughs> ลาก่อน เฮ้ย เฮ้ย บังอาจ บังอาจ ดูยงช่วยด้วย พ่นน้ำ เรียบร้อย น้องเราตายแล้วอ่ะ นี่ พ่นน้ำได้ไหม เออ ได้อยู่ พ่นน้ำ นี่แน่ เออ ลาก่อน เฮ้ย ติดไอเทมนี่หว่า เรียบร้อย ส่งบิชับมา เฮ้ย บิชับร่างไหนอะน่ะ recovery แป๊บ โอ้โห Earthquake Earthquake นี่แน่ เรียบร้อย มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นถึงผู้กองเอสเลยนะ เป็น ช็อตแล้ว พลังงานต่ำ ระบบปิด shutdown บู อ้าว ไม่มี มันดีนี่เดปปี้ปากแซบเว้ย ด้วยสิ่งนี้นายสามารถทำให้เลเซอร์ barrier สีเหลืองเนี่ยดับลงได้แล้วนะ จริงปะ ไหนอะ ไปกันเถอะแต่ก่อนหน้านั้นเอาโปเกมอนของนายมา เอาไปไม่รอดแน่ในที่แบบนี้น่ะ อ๋อฮิวให้เรา เลิศนึกว่าจะขโมย โอเคไปแล้วนะบ๊ายบาย เอ้ย ชิโมชิโมโมชิโมโม ชิโมเรียกเพื่อน พ่นไฟใส่ชิโม เอ้ย น้องกลับร่างเดิมแย้ว น้องกลับร่างเดิมแย้ว น่ารักอ่ะ นี่น่ามันไม่กลายร่างตัวใหญ่นี้อยากจับมาเล่นอยู่นะ แต่น้องกลายร่างตัวใหญ่น่ากลัวมากกลัวแล้วกลัวที่สุดอิมปะปีบหมูหมูมิโม ด้านบนอุ๊ยเอเล็กเซียแต่เราต้องไปไหนตอนเนี้ย ทางนี้เหรอ อันตรายอันตรายโอเคไปไหนต่อ โอ้โห ดักตามทางเวอร์แล้วคือเราไปห้องนี้ไปห้องไหนอะ เอ้ยนี่มันห้องอะไร พัฒนา robot เอ้ยสู้เฉย <chuckles> โอ้ยหนอ มาครับสู้กับนักวิทยาศาสตร์เฮ้ยน้องแมนติคอล อุ้ยนี่มันเอลิบู นี่แน่ แล้วก็เมกาตอน แมกเนตอน แมกเนตอน เอ้ยติด Sturdy เฮ้ย ติดช็อตได้อย่างไร คุณพี่ ตรรกะไหนเนี่ยเอ้ย คือ วิทยาศาสตร์เวอร์ อุ้ยตรงนี้มีบอลแง่แฮ สู้กับเบนนะครับเขาส่งเบอร์แมนมา Thunderbolt Overdrive โอ้ยติดช็อต อ้าว อุ้ยเราแพ้เขาคูณ4เลยนะถ้าเขาใช้ธาตุดินอะ เฮ้ยอย่าติดช็อตโอเค เรียบร้อยเอ้ยแต่เรานั้นนี่ว่ะเราลอยอยู่ ได้อยู่นะมีอะไรจ๊ะได้ Rare Candy เลิศ โอเคออกไปด้านนอก อ๋ออ้อม โอเคแล้วตรงนี้ไปไหน barrier ว้าวไปไม่ได้ โอเคครับทุกคน ใน part นี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับไว้ part หน้าเป็นยังไงติดตามชมกันนะ